สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ ชาวลัคนาและราศีเมถุนทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ 16-31 มกราคมเป็นช่วงที่ในช่วงนี้นะคะท่านจะ ได้ในสิ่งที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ หากติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้ค่ะ มีดวงได้รับอะไรใหม่ๆด้วยนะคะจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆและจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆดวงชะตาของท่านจะเป็นไปในทิศทางใดและต้องระมัดระวังอะไรบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนนะคะด้านการงานไม่ว่าท่านกำลังจะทำอะไรก็ตามขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาอย่าใจร้อนวู่วามนะคะ หากมีปัญหาขอให้ท่านค่อยๆคิดค่อยๆแก้และให้ท่านแก้ไขไปตามขั้นตอนอย่าข้ามขั้นตอนเด็ดขาดนะคะเพราะถ้าท่านข้ามขั้นตอนมันจะเป็นการยิ่งแก้ยิ่งยากนะคะแต่ถ้าท่านไปตามขั้นตอนท่านจะแก้ไขได้ไวขึ้นนั่นเองค่ะต่อมาไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรกับใครก็ตาม ท่านจะต้องมีความชัดเจนในคำพูดวางแผนการใช้คำพูดล่วงหน้าได้ยิ่งจะเป็นการดีสำหรับท่านเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้คนมักจะเข้าใจผิดในคำพูดของท่าน ระวังคนผิดนัดเลื่อนนัดเพราะการสื่อสารผิดพลาดฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามให้ท่านนั้นมีแผน1แผน2สำรองเอาไว้เสมอนะคะ หากครั้งแรกไม่สำเร็จให้ท่านทำซ้ำหากมีนัดหมายต่างๆท่านจะทำยังไงก็ได้ เพื่อให้คนที่ท่านนัดหมายด้วย เขามาตรงตามที่ได้นัดหมายกับท่านเอาไว้นั่นเองค่ะเป็นช่วงที่ท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านนั้น เคยไปแต่ว่าไม่ได้ไปมานานนะคะปัญหาเก่าๆเดิมๆจะกลับมาให้ท่านนั้นได้แก้ไขอีกครั้ง และช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะปากไวใจร้อนกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะตัดสินใจ ขอให้ท่านนั้นควบคุมอารมณ์ให้ได้นิ่งๆอย่าปากไวใจร้อนเด็ดขาดท่านจะได้ไม่เดือดร้อนเพราะการกระทำของตัวท่านนั่นเองนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไม่มีใครทำอะไรท่านได้แต่ระวังท่านจะทำร้ายตัวเองนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะบางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดน จะได้พบเจอกับคนเก่าๆที่ท่านเคยรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานานอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานก็ได้หรือเฒ่าแก่เก่าก็เป็นไปได้หรือหากค้าขายลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมา บางท่านจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานเก่าหรือว่าได้รับมรดกตกทอดเช่นมีคนให้รถให้บ้านให้ทรัพย์สินสิ่งของมีค่านะคะ สำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหางานบริการรับซ่อม service ขายยาวิตามินอาหารเสริม ช่วงนี้งานของท่านค่อนข้างที่จะดีท่านจะได้รับข่าวดีบางอย่างจากงานหากไม่เกี่ยวกับงานที่ท่านทำบางครั้งก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวก็ได้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนช่วงนี้ท่านจะมีทั้งเรื่องราวดีๆและมีเรื่องที่ทำให้ท่านนั้นต้องใช้ความคิดและวิตกกังวลใจอยู่บ้างนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าท่านผ่านพ้นไปได้และท่านจะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดด้วยนะคะตัวท่านเองก็จะได้ทำงานซ้ำฉะนั้นการทำงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้อย่ารีบเร่งนะคะจนเกินไปช้าแต่ชัวร์จะดีที่สุดสำหรับท่านและช่วงนี้ถ้าท่านจะตัดสินใจเรื่องที่สำคัญตัดสินใจได้แต่ท่านจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจนะคะอย่าตัดสินใจเร็ว การพูดคุยเรื่องสำคัญจะสำเร็จแต่ว่าอาจจะไม่สำเร็จในครั้งแรกฉะนั้นอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะให้ท่านคุยซ้ำและให้ท่านพูดตรงไปตรงมาต้องขอเรียนตามตรงนะคะในช่วงระยะเวลานี้ความสำเร็จที่ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนจะได้มาในช่วงนี้นั้นไม่ง่ายเลยนะคะต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นออกแรงมากกว่าคนอื่นพยายามมากกว่าคนอื่นจึงจะสำเร็จ ท่านใดที่ทำงานประจำช่วงนี้งานของท่านจะเข้ามาเพิ่ม จะได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานใหม่ๆหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆและเป็นโปรเจกต์ที่มีความสำคัญต่อหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่ท่านทำงานอยู่ค่อนข้างที่จะกดดันสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะทำให้เต็มที่นะคะเพราะงานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงผู้หลักผู้ใหญ่กำลังส่งเสริมท่านอยู่ตัวท่านเองก็ต้องผลักดันตัวเองทำให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่ค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านจะได้สิ่งของบางอย่างซึ่งจะมีคนมอบให้บางอย่างมีค่ามีราคาแต่ว่าบางอย่างอาจจะไม่มีค่าไม่มีราคาแต่จะมีคุณค่าทางจิตใจนะคะมีข่าวดีด้านการเงินมีคนคอยช่วยเหลือหากค้าขายหรือว่าลงทุนท่านมีโอกาสได้ผลกำไรพิเศษพิเศษรับซ่อม service รายรับเข้ามามากขึ้นท่านใดที่ขายของมือสองซื้อมาขายไปนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจะโชคดีได้ผลกำไรดีกว่าที่ผ่านมามีดวงได้อย่างเสียอย่างการเงินเข้ามาดีแต่ว่ารายจ่ายยังคงสูงบางท่านจะมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้นกู้ยืมสำเร็จนะคะค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงนี้จะเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านเป็นหลักและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางพบปะผู้คนจะเพิ่มสูงขึ้นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะคะและจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาด้วยมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทอง ฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ทั้งเรื่องของการงานและการเงินเลยแล้วการขอเตือน2เรื่อง ระวังช่วยเหลือคนอื่นให้รอดพ้นแต่ท่านกลับเดือดร้อนเอง มีนะคะชาวลัคนาและชาวราศีเมถุน ช่วยจนตัวเองลำบาก ฉะนั้นให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือ การเงินของท่านถือว่าหมุนได้แต่บางช่วงท่านจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ารายจ่ายชนกัน แต่อย่าได้ประมาทให้ระมัดระวังการใช้จ่ายให้มากๆ มีโชคมีลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ แต่เงินที่ท่านจะได้ มักจะมาจากสิ่งที่ท่านทำ มาจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเองนะคะ บางท่านจะมีการโยกย้าย หากไม่ย้ายงานก็ย้ายที่อยู่อาศัยหรือว่าเปลี่ยนที่นอน โดยภาพรวมการเงินของท่านนะคะ มีให้ใช้จ่ายให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆก็พอ อย่าปากไวห้ามทะเลาะกับคนในครอบครัว หากจำเป็นที่จะต้องพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญ มรดกทรัพย์สินต่างๆกับคนในครอบครัว ขอให้ท่านพูดคุยด้วยเหตุด้วยผล อย่าให้อารมณ์เป็นใหญ่นะคะ ไม่เช่นนั้นจะทะเลาะกันบานปลาย มองหน้ากันไม่ติดเลยนะ บุตรหลานจะนำข่าวดีบางอย่างมาให้นะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดช่วงนี้ อย่าเพิ่งโฟกัสด้านความรักนะคะ ให้ท่านโฟกัสที่การทำงานหาเงินไปก่อน อยู่แบบโสดๆ แต่ว่ามีเงินใช้จ่ายแบบสบายๆไปก่อนนะคะ พอผ่านพ้นช่วงนี้ไปค่อยว่ากันอีกที หรือหากท่านพบเจอคนถูกใจก็ให้ค่อยคบหาดูใจกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไว้ใจเขามาก เพราะถ้าหากไม่ใช่อีกไม่นานจะมีเหตุการณ์ในท่านและเขาต้องแยกย้ายจากกันค่ะ สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ ท่านและครอบครัวไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากนักนะคะ เนื่องจากว่าต่างคนต่างก็งานยุ่งทั้งคู่ ถึง อยู่บ้านเดียวกันหยุดตรงกันก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันอยู่ดีนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างก็ยุ่งเรื่องส่วนตัว จะมีงอนกันบ้าง แต่มักจะเกิดจากเรื่องจุกจิกเล็กน้อย และท่านจะมีบางข่าวดีบางอย่างเข้ามานะคะ สำหรับการทำบุญในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านจะทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับ โรงพยาบาล อาจจะเป็นการบริจาคเงิน อาจจะเป็นการบริจาคเงินซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ บริจาคโลหิต หรือช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลนะคะ และหากเขามีการรับบริจาคต่างๆนะคะ อาจจะเป็นการรับบริจาค เงิน สร้าง วัดสร้างศาลาสร้างห้องน้ำต่างๆได้ทั้งสิ้นนะคะ ทำมากน้อยไม่เป็นไรขึ้นอยู่ที่ความตั้งใจของท่านเองค่ะข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากท่านคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นค่ะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านนั้นเงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นนะคะหากคลิปนี้ทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ